โอ้โห โอ้โห ปึ๊กเลย นะ พี่โม้ เชี่ย อย่าดิ้น
เรียกปลาอะไรครับ
<laughs> นี่ฮะลองหัวจิ๊กเล็กๆก็จะได้ปลาพวกนี้เยอะ เก๋าตุ๊กแก ตอนนี้เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยฮะ นี่เห็นไหม
เต็มมือ
เต็มมือเลย นี่ฮะ
ดีนะเข้าไม่ลึก
สวัสดีครับวันนี้มาตกปลาทะเลกันอีกแล้ว วันนี้จะมาล่าปลาเก๋านะฮะ มากับเพื่อน <coughs> หลังจากห่างคลิปมานาน วันนี้ ได้ข่าวว่าเขาได้ปลากันเยอะ วันนี้หยุดงานก็เลยมานะฮะ บรรยากาศตอนเช้าเป็นไง อย่างแจ่ม น้ำโอเคน้ำสวยน้ำไม่ใสเกินไปนะ เนี่ยตกปลาทูน่า วันนี้เหยื่อที่ใช้เป็นเหยื่อจิกนะฮะประมาณ หัวจิก7 กรัม กับปลายาง วันนี้จะลองใช้ตัวนี้ดูเพราะว่า น้ำขุ่นนะ น่าจะเอาตัวได้อยู่ ก็วัดขนาดก่อนฮะวัดขนาดความยาว ก่อนที่จะใส่หัวจิก วางไป โอเค ชมกัน <coughs> โยนไม่ต้องไกลมากนะห่างหินประมาณสัก2 เมตรนะฮะ แล้วค่อยเจอขึ้นมา ปล่อยให้เหยื่อจมหน่อย พยายามให้เหยื่อตกถึงพื้นนะค่อยๆเจอขึ้นนะ ขยับเทียหน่อย เพราะปลาเขาจะหลบใต้ก้อนหินเนี่ย ช่วงน้ำขุ่นเนี่ยคือเขาจะกัดมั่วนะ เขาเห็นอะไรขาวๆเลยเอาเลยล่ะ ค่อยๆขยับกองเทียหน่อย กองนี้ผมเคยได้มากสุด8ตัว2คนนะ วันนี้ ไม่แน่ใจว่าจะได้ไหมนะ เป็นฤดูการเปิดตัว เห็นก็ตกกันได้ก็ไม่ได้ว่างมาเลย หลุด เอาไว้เฮ้ย ปึ๊กเลย มันยาวไปหรือเปล่า อมไม่เต็มหรอก ตัวแล้วตัวแล้ว เดี๋ยวต้องซ้ำฮะมันอยู่เหมือนเดิมไม่เก็บ ลองมาเปลี่ยนมาเหยื่อปลั๊กมาฮะ เมื่อกี้ เสียไปแล้ว1ตัวสำหรับ หัวจิก โอ้โห โอ้โห ปึ๊กเลย โอ้โห กัดแรงเลย กัดลอกร้องเลย ไม่อยู่ เบ็ดไม่คมแน่เลยนี้ ขึ้นไหม ขึ้นมาเนี่ย เชี่ย อย่าดิ้น
เลี้ยปลาอะไรครับ
ปลาเก๋าครับ
ที่ข้างหลังมันจะมีพิษใช่ไหมครับ
ตัวนี้ไม่มีครับ
ผมเคยตกที่ไอ้ปลาตะกับแต่ผมเข้าโรงพยาบาลเลย
มีแค่ อ๋อ ไอ้ขนุนนั่นเหรอ
ครับหลุดมือที่ขา
ไอ้พวกนั้นมีพิษถ้าพวก ขนุนพวกปลาดุกปลากดทะเลเนี่ยมี อันนี้แค่เหงือกมันคมอย่างเดียวอย่าซ้อนเหงือก
อย่าไปยุ่งกับครีบหลังมันนะ
<laughs> ปลาเก๋าไม่ค่อยมีพิษครับ แต่ปวดหน่อยๆเก็บแป๊บ ตอนนี้เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยฮะ นี่
เลือดเต็มมือ
เห็นไหม เต็มมือเลย นี่ฮะ
สีหน้าเข้าไม่ลึก
ดูฮะอันนี้คือเบ็ดยังไงนะ
จะโยนเบ็ดไปแล้ว
จะโยนเบ็ดนะ
ตีนเหยียบสายอยู่ ลูดเข้ามือใช่ไหม
ลูดเข้ามือเลยฮะนี่ต้องระวังฮะ ถ้าเข้าไปนี่ก็นะ
โรงพยาบาลครับ
ไม่ลงบาลก็ดึงออก
ดีนะเข้าสปาย
ได้เลือดครับวันนี้ได้เลือด ตกเบ็ดต้องระวังหน่อย ไม่งั้น อาจถึงโรงพยาบาลได้นะฮะ โอเคตกปลาต่อ <laughs> นี่ฮะลองหัวจิ๊กเล็กๆก็จะได้ปลาพวกนี้เยอะ เก๋าตุ๊กแก อ่ะปล่อยนะจ๊ะ ระวังมือนะจ๊ะโอ้ย เสียวมือ
อะไร
นั่นได้เลือดเหมือนกัน
นะ
ได้เลือดเหมือนกัน จับปลาปลาปัก เอ๊ะวันนี้ได้เลือด2 คนเลยฮะ โอ้ย ปลามีครีบฮะระวังเลือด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 โอ้ย ไปกลับบ้าน กลับบ้านดีกว่า ได้เลือดแล้ว วันนี้บาดเจ็บครับบาดเจ็บ <laughs> แต่ก็ไม่แห้วครับวันนี้ได้ปลา2 ตัวนะวันนี้ เดี๋ยวให้ สันโชว์ปลาหน่อย วันนี้บาดเจ็บเสียเหยื่อ ครบอะวันนี้ ได้เลือดด้วย นี่ปลาเป็นๆฮะ อ้าวปลาเก๋าเข้ารูไปแล้ว
ไอ้เสร็จเข้าลึกไปด้วยนะครับ แม่ โอ้โหอยู่ไหนวะเนี่ย
นี่อยู่นี่โผล่นี่แล้วสันหัวโผล่นี่
ไหน
นี่หัวโผล่นี่
โอ้โหพวกมึง
ปลาเก๋าเข้ารูฮะ ออกไหม ออกไหม ออกไหมเฮ้ยดึงจะขาด ออกแล้วนี่ฮะ อันนี้ได้2 ตัวนะครับ
งั้นมึง เหงือกพังเลยเสร็จเข้ารู
<laughs> ครับ2 ตัวก็น่าจะได้โลนะได้ปะ
ได้
2 ตัวโลครับวันนี้ไม่แห้วนะ โอ้ร้อน โอเคตอนนี้9 โมงกว่าแล้วมั้ย
9 โมงกว่าเฮ้ย
9 โมงกว่าแล้ว
แปดโมง
พอกลับบ้าน โอเคปิดคลิปหน่อย โอเคเจอกันครั้งหน้าครับกับปลาเก๋า
ได้ครับ
วันนี้พอร้อน แดดโคตรร้อนอ่ะ2 ตัวพอคราวนี้ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าฮะว่าจะได้เรื่องอีกไหม